เวทีได้สวยงาม ขบวนเซิ้งขบวนฟ้อนของมเหสักหลักเมืองนะครับก็กำลังเริ่มขึ้นนะครับ เป็นจังหวะดนตรีพื้นเมืองช้าๆนะครับมีนางรำที่แต่งกาย พื้นเมืองนะครับสตรีสีอีสาน ผ้าถุงพื้นเมืองเสื้อแขนกระบอกสีเขียวไพรนะครับแล้วก็ผ้าสบายเกล้าผมมวยนะครับ ขณะนี้คณะมเหสักหลักเมืองก็กำลัง ร่ายรำนะครับมีการรำดาบด้วยนะครับปีนี้ เป็นริ้วขบวนที่มีความ ขลังอยู่ในตัวนะครับ ดูแล้วก็รู้สึก ให้ความ เกรงขามนะครับให้ความเกรงขาม อย่างที่หัวขบวนนี้ก็เป็นร่างทรงต่างๆนะครับ สวมเสื้อส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อสีแดงนะครับเน้นสีแดงเป็นหลักนะครับ ดนตรีที่ใช้บรรเลงนะครับก็จะเป็นพิณ แล้วก็กลองตุ้มนะครับกลองตุ้ม เป็นกลองพื้นเมืองของชาวอีสานนะครับ
ตอนนี้ก็จะมีองค์ลงนะคะพญาศรีสัตนาคราชพญาสุริยนาคราชพระศรีสุโธธนาคราชและ พญา นันทนาคราชค่ะ
เป็นขบวนแรกนะครับที่ ทำการแสดงให้กับท่านประธานในพิธีและท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่กำลังนั่งชมอยู่ ตรงนี้เรียกว่าหน้าที่ว่าการอำเภอพนมไพรนะครับเป็นถนนสายหลักที่จะเข้าสู่ตัวเมืองพนมไพรนะครับ
ค่ะคุณแม่บุญช่วยนามมนตรี ร่างทรงองค์มเหสักหลักเมือง หรือองค์มเหสักหลักคำและปู่ระงึม หรือเจ้าพ่อด่านค่ะ
ส่วนเจ้าพ่อคุณพ่อทองใสมโนมัยนะครับเป็นร่างทรงเจ้าพ่อเสวตสุวรรณภาพันธ์ และเจ้าพ่อ ผลานะครับสถิตอยู่ที่บ้านดอนเสาโฮง ซึ่งท่านเป็นผกำช้างหรือมะกำช้างนะครับในสมัยโบราณจะมีการ จับช้างป่านะครับ อันนี้ก็เป็นความเป็นมานะครับ ก็จะเปลี่ยนจังหวะนะครับเป็นจังหวะที่เร็วกระชับขึ้นนะครับ สร้างความเร้าใจสนุกสนานให้กับท่านผู้ชม ได้ตื่นตาตื่นใจนะครับในงานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องชาวพนมไพร
ส่วนหน้าขบวนก็จะมีการรำดาบนะคะ เป็นการบ่งบอกถึงว่าในสมัยโบราณนั้นนะคะอาวุธคู่กายของ ชนเผ่าของเราก็คือดาบนั่นเองนะคะ
ครับในสมัยโบราณก็จะมีอาวุธที่สำคัญก็คือ ดาบหอกประมาณนี้นะครับ
แล้วพาหนะที่ใช้ก็จะเป็นช้างแล้วก็ม้านะคะ
ช้างม้านะครับส่วนใหญ่เพราะว่าการคมนาคมในสมัยโบราณ ไม่สะดวกนะครับไม่สะดวก ส่วนบั้งไฟที่กำลังจะเคลื่อนผ่านประรำพิธีอยู่ในขณะนี้เรียกว่าบั้งไฟโบราณนะครับ เป็นบั้งไฟโบราณที่มีความประณีตสวยงามนะครับเป็นการตกแต่งบั้งไฟนะครับ แล้วก็ในงานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องชาวพนมไพรนี่แหละ เป็นต้นกำเนิดเป็นแรงบันดาลใจ ในการผ้าไหมมัดหมี่ลายบั้งไฟเอนะครับซึ่งพิธีกรสวมใส่อยู่ในวันนี้นะครับ เกิดจากวันแห่บั้งไฟสวยงามนี่เองนะครับ
สำหรับนางรำของเราก็มีทั้งชายจริงแล้วก็หญิงแท้
ครับ
นะคะเยอะนะคะ
ที่เป็นสุภาพบุรุษก็จะสวมใส่ผ้าสรงนะครับ สุภาพสตรีก็จะใส่ผ้าถุงไหมนะครับ ผ้าถุงกับผ้าสรงจะมีความแตกต่างกันนะครับสรงจะมีลายที่เป็นลายสี่เหลี่ยมนะครับลายหมากรุกหรือลายหมากฮอตนั่นเองนะครับ ส่วนผ้าไหมก็จะเป็นลายเล็กๆนะครับผ้าสิ้นนะครับ ปีนี้นะครับสื่อมวลชน จากทุกทั่วสารทิศก็ให้ความสนใจนะครับในงานประเพณีบุญบั้งไฟ ของพี่น้องชาวพนมไพรในปี 2516 อย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะครับณขณะนี้เป็นเพียงการเริ่มต้น ของงานประเพณีบุญบั้งไฟนะครับวันนี้เป็นวันแห่บั้งไฟสวยงามนั่นเองนะครับ ที่กำลังทำการแสดงร่ายรำอย่าง สวยงามอยู่ในขณะนี้ก็คือคณะมเหสักหลักเมืองนะครับ
แม้ว่าบรรยากาศจะร้อนอบอ้าวแต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับนางรำนะคะ
ใช่ครับทุกคนต่างมีใบหน้าที่ ยิ้มแย้มแจ่มใส
มีความสุขในการที่ได้
นะครับ
ทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ
ทุกคนมาด้วยใจนะครับมาด้วยใจ มา
หนึ่งปีมีครั้งเดียวนะคะหนึ่งปีมีครั้งเดียวเพราะฉะนั้นใครที่มีโอกาสได้มาวันนี้ถือว่าสุดยอด ค่ะสำหรับปีนี้เราให้ท่านได้แสดงได้เต็มที่เลยนะคะสำหรับขบวนของมเหสักหลักเมืองนะคะ
ครับ เพราะว่าทุกคนต่างแสดงออกซึ่งความเคารพและศรัทธา
ค่ะในสิ่ง
องค์พระมหาธาตุวัดกลางดงเวทอันศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ อันศักดิ์สิทธิ์นะคะไม่ว่าจะเป็น
นะครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของพี่น้องชาวพนมไพรนะครับ
สถานที่จุดบั้งไฟนะคะฐานจุดบั้งไฟก็จะมีเจ้าพ่อ
ครับ
สิงสถิตอยู่เพื่อให้ความ ดูแลลูกหลานดูแลความปลอดภัย
ครับ ให้การคุ้มครองลูกหลานชาวพนมไพรเรานะครับ
ให้การคุ้มครองลูกหลาน ใช่แล้วค่ะ วันนี้ท่านได้แสดงเต็มอิ่มเลยนะคะ เสร็จแล้วท่านก็จะค่อยๆเคลื่อนขบวนของท่านออกยังหน้าประลัมพิธีนะคะ
ครับ
ขอขอบคุณขบวนมเหสักหลักเมืองค่ะ ขอให้ท่านโชคดี
สุดยอดมากนะครับมเหสักหลักเมืองผ่านไปแล้วนะครับ และขบวนที่กำลังเคลื่อนเข้ามาอีกขบวนหนึ่งนะครับก็คือ ขบวนบั้งไฟโบราณ ลูกหลานของพระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทนั่นเองนะครับ